ไม่ผิดหวังสำหรับคนที่เปิดใจตาม และงาน 100% ก็มา 3 วันติดแล้วนะครับ สนใจขึ้นรถคันเดียวกันที่เดิมเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกันเลยครับ 3 คัน พร้อมที่นั่งพิเศษ คันแรกเราจะพาไปเที่ยวนิวคาสเซิ่ลพบกับเอฟเวอร์ตัน ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ แต่ถ้าดูจากทรงแล้วเป็นฝั่งนิวคาสเซิ่ลที่ดูดีกว่า และเกมนี้เป็นการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิ่ลด้วย เกมเยือนของเอฟเวอร์ตันยังไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ แนะนำไปนิวคาสเซิ่ลดีกว่านะครับสำหรับคันแรก ส่วนคันที่ 2 เราจะพาไปเที่ยวเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับสเปอร์นะครับ แนะนำไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยนะครับ ถึงแม้ฟอร์มโดยรวมสเปอร์จะทำได้ดีกว่าก็ตาม แต่เกมในบ้านของเวสต์แฮมไว้ใจได้มากกว่าการเล่นเยือนของสเปอร์แน่นอน ส่วนคันที่ 3 เราจะพาไปเที่ยวดอนคาสเตอร์พบกับเร็กแฮม คู่นี้ฟอร์มโดยรวมพอๆกันนะครับ แต่ไปดูเรื่องการชนะเกินระยะทาง เป็นฝั่งดอนคาสเตอร์ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ และฟอร์มก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ เกมนี้มาเล่นในบ้านอีก แนะนำไปขึ้นรถดอนคาสเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับ แนะนำที่เดิมเลย หรือใต้คอมเมนต์ไม่เน้นไม่ดี เราไม่ให้นะครับ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อ ท้าให้ลอง รับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ